5 นิสัยเรียกเสน่ห์ของผู้หญิงที่ผู้ชายอยากได้เป็นแฟน ข้อ 1 ชมแฟนและขอบคุณแฟนเสมอ ผู้ชายนะคะ เขาปรารถนาที่อยากได้แฟนที่ชมเขาอยู่เสมอนะคะ แต่การชมนั้นต้องชมจากใจนะคะ ชมด้วยความรู้สึกว่าคุณเนี่ย รู้สึกแบบนั้นจริงๆ โดยเฉพาะเวลาที่คุณชมเขาต่อหน้าเพื่อนของเขาต่อหน้าคนที่สำคัญสำหรับเขา เขาจะรู้สึกว่าเขาประทับใจมากๆเลยนะคะ และเขาจะรู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญสำหรับเขา และเมื่อไหร่ก็ตามที่แฟนคุณเขาทำบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่แล้วคุณแบบว่ากล่าวขอบคุณเขา อุ๊ยขอบคุณนะที่เธอทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้กับฉันเนี่ยคำขอบคุณเป็นคำที่ทรงพลังมากๆเลยนะคะ แฟนคุณเขาจะรู้สึกว่าอุ๊ยทำให้คุณแล้วคุณรู้สึกดี คุณกล่าวคำขอบคุณ และเขายิ่งจะอยากทำให้กับคุณเพิ่มมากขึ้น และนี่แหละคือนิสัยของผู้หญิงที่ผู้ชายปรารถนาอยากได้เป็นแฟน ข้อ2นะคะ วางตัวดีและรู้จักกาลเทศะ ผู้ชายนะคะ ปรารถนาที่จะอยากได้แฟนที่วางตัวดี เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาพาคุณไปเจอญาติผู้ใหญ่ พาไปเจอเพื่อนร่วมงาน พาไปออกงานเนี่ย คุณวางตัวดี คุณรู้จักแบบว่ารู้จักพูดในสิ่งที่ควรพูด รู้จักกาลเทศะ อ่อนน้อมถ่อมตนเข้ากับผู้ใหญ่ได้ นี่แหละ เขายิ่งจะรู้สึกว่าอุ๊ยประทับใจมากๆเลย ที่เลือกแฟนไม่ผิด แต่แตกต่างกับผู้หญิงอีกลักษณะหนึ่งนะคะ ที่วางตัวไม่ดีไม่รู้จักกาลเทศะ ก็คือพูดพูดพูดเสียงดังโวยวาย พูดแบบว่า ไม่รู้จักมารยาทอะไรแบบนี้นะคะ ผู้ชายเนี่ยเขาไม่อยากได้ผู้หญิงแบบนี้เป็นแฟนแน่นอนนะคะ ข้อ3นะคะ มีความเป็นธรรมชาติ ความเป็นธรรมชาติในที่นี้หมายความว่าคุณเนี่ยมีบุคลิกลักษณะที่คุณเป็นตัวของตัวเอง คุณมั่นใจในสิ่งที่คุณทำนะคะ อย่างเช่น คุณชอบอะไร คุณไม่ชอบอะไรเนี่ย คุณก็บอกแบบนั้นไปเลย ไม่ใช่แบบว่าไม่ชอบก็แบบว่าชอบเฟกอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งการที่เราเนี่ยเป็นธรรมชาติ ผู้ชายเขาสามารถที่จะสัมผัสได้ และเมื่อคุณเนี่ยเฟกแล้วก็ไม่เป็นธรรมชาติเนี่ย ผู้ชายจับได้แน่นอน ดังนั้นเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณเนี่ยจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าผู้ชายเขารักแบบนั้น เขาอยากได้ผู้หญิงแบบนั้นเนี่ยเป็นแฟนนะคะ ข้อ4นะคะ ผู้หญิงที่ friendly แต่ไม่ใจง่าย ผู้หญิงที่ friendly เนี่ยหมายความว่าคุณเนี่ยสามารถเข้ากันได้ดีกับทุกๆคน คุณทักทายเพื่อนของเขา คุณเนี่ยพูดยิ้มแย้มแจ่มใสกับเพื่อนของเขา แต่ไม่ใช่ว่าใจง่ายชนิดแบบว่าจีบดะดานไปหมดทุกคนนะคะ ไม่ใช่แบบนั้น friendly หมายความว่าเป็นมิตรกับทุกๆคน ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็พูดจาดีกับทุกๆคน เพราะว่าการที่ผู้ชายเขาปรารถนาใฝ่ฝันจะมีแฟนแบบนี้ เพราะผู้ชายนะคะ บางคนเนี่ยเขา มีเพื่อนสนิทนะคะ มีกลุ่มแก๊งเพื่อนของเขาแล้วเขาพาคุณเนี่ยไปในกลุ่มแก๊งของเพื่อนเขาด้วยเขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่อายที่ มีคุณเป็นแฟนนั่นเองนะคะ ข้อ 5 นะคะ มีน้ำใจ ผู้หญิงที่มีน้ำใจเนี่ยเป็นผู้หญิงที่งดงามมากๆเลย เพราะว่ามันส่อให้เห็นว่าคุณเนี่ยสวยจากภายในสู่ภายนอก การมีน้ำใจเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยจะเอาเงินเอาทองให้คนอื่น แต่การมีน้ำใจหมายความว่าคุณช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่นนะคะ อย่างเช่น ช่วยเหลือในเรื่องแบบว่า ให้คำแนะนำดีๆ ช่วยเหลือในการที่ปลอบใจ ช่วยเหลือแบบเวลาที่คนมีทุกข์แล้วคุณก็ปลอบใจอะไรแบบนี้ การมีน้ำใจเนี่ย หมายความว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนที่สวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ และนี่ก็คือนะคะ นิสัยเรียกเสน่ห์ของผู้หญิงที่ผู้ชายปรารถนาอยากได้เป็นแฟนสาวๆคนไหน มีตามข้อไหนบ้างนะคะ คอมเมนต์มาเล่าให้คุณฟังบ้างนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ